สวัสดีครับสำหรับใครที่ใช้ตัวหมีบลูทูธ 16 วัตต์อยู่นะครับแล้วเจอปัญหาว่าแบตเตอรี่เสื่อมนะครับสามารถสั่งซื้อแบตนะครับ 1650 นะตัวนี้จะดีอยู่อย่างที่ว่ามันจะมีในส่วนของตัวที่เขาเข้าขั้วตัวแบตเตอรี่ไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถที่เชื่อมขั้วได้โดยง่ายนะครับแต่ถ้าใครนะครับซื้อแบตฐานทั่วไปนะฮะก็แค่ในส่วนของตัว BMS นะครับเอามาเชื่อมต่อแล้วก็เอาเทปพันได้เลยนะครับเราก็จะทำการแกะนะครับเครื่องออกมาก่อนนะโดยแกะในส่วนตัวฝาครอบออกมาครับวิธีการนะก็สามารถทำตามคลิปได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะฮะก็จะแกะออกมาได้ง่ายๆนะครับที่เห็นนะครับก็จะเป็นในส่วนตัว passive radiator นะครับวิธีการแกะนะครับให้เราแกะนะครับด้านที่อยู่ตรงด้านฝั่งรูชาร์จนะครับแกะลำโพงออกมาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัวด้านที่เป็นพอร์ตชาร์จนะครับไม่งั้นคือตรงนี้มันจะแน่นนะครับเราต้องใช้มือในการดันออกพอเปิดออกดูนะครับเราก็จะเห็นนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับสีน้ำเงินอยู่ข้างในหลังจากนั้นนะแล้วก็ขันน็อตนะเพื่อคลายตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวล็อกแบตเตอรี่ครับขันเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ถอดสายนะฮะแล้วก็ดึงแบตเตอรี่ออกมาได้เลยนะครับพอเราถอดออกมาแล้วเราจะเห็นตัวขนาดแบตนะฮะให้เราทำการแกะนะครับพวกชิลต่างๆออกไปให้หมดเลยนะครับหลังจากที่เราแกะออกไปแล้วนะฮะเราก็จะมาตัดในส่วนของพลาสติกนะครับที่ห่อหุ้มแบตเตอรี่นะฮะผ่าออกไปเลยนะฮะใช้มีดคัตเตอร์หรือว่าใช้อะไรก็แล้วแต่นะฮะตัดออกมาเลยนะครับพอแกะออกมานะครับเราจะเห็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะฮะจัดถูกซีลไว้อย่างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะฮะเอากระดาษติดไว้ป้องกันการช็อตนะครับแล้วก็ในส่วนตัว BMS นะครับ BMS เราก็แกะกระดาษออกนะฮะแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยเราก็จะลอกในส่วนของตัว BMS ออกมาเอาไปใส่กับตัวแบตก้อนใหม่กันนะครับในส่วนของตัว BMS ด้านที่เป็นสายจะเป็นขั้วบวกนะครับส่วนด้านอีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็นขั้วลบนะการแกะออกก็ง่ายๆนิดเดียวฮะงัดแกะออกนะครับพอแกะออกมาได้นะครับก็ดูขั้วตามนี้เลยนะฮะสายบวกนะครับปลายลบนะฮะใส่ตามนี้ถ้าสายบิดนะครับมีโอกาสที่แบตเตอรี่จะไหม้ได้นะครับอันนี้เคยมาแล้วนะครับถึงได้บอกได้ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเอาตัว BMS นะครับมาใส่กับตัวแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับก็เราทาบลงไปเลยนะครับตามขั้วนะฮะให้ถูกต้องและเสร็จปุ๊บนะครับเทปพันสายไฟนะเทปพันไปได้เลยนะครับในการพันเทปพันสายไฟนะฮะให้พันนะครับให้มิดชิดมากที่สุดนะครับเพื่อป้องกันอะไรครับป้องกันการ spark การช็อตนะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นจะไปโดยสัมผัสสายไฟหรือพวกบอร์ดต่างๆนะที่อยู่ภายในอันนี้ป้องกันไว้ก่อนนะครับทำให้ดีที่สุดนะฮะพยายามพันสายไฟให้ปกป้องในส่วนของตัวอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นบอร์ด BMS หรืออะไรก็ตามนะฮะพันให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้มีจุดรั่วเด็ดขาดนะครับป้องกันไว้ก่อนทีนี้นะครับแบตเตอรี่มันจะหลวมให้เราเอาที่ตัวครอบแบตนะตัวเดิมครับมาครอบไว้มันจะได้แน่นขึ้นนะครับยัดเข้าไปนะแล้วก็เสียบสายตามเดิมเสร็จปุ๊บนะฮะหลังจากนั้นก็เอาตัวน็อตนะฮะล็อกตัวแบตเตอรี่ไว้ตามเดิมเลยนะครับทดสอบนะครับเปิดมีเสียงนะครับปกติปิดนะครับมีเสียงปกติ เท่านี้ก็พร้อมใช้งานนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะประกอบนะครับตัวลำโพงคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลำโพงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพอร์ตชาร์จหลัง
Power on. Bluetooth pairing.
จากนั้นนะครับก็จะใส่ในส่วนของตัวหน้ากากให้เรียบร้อยนะครับเท่านี้นะครับกับงบประมาณในการแก้ไขอยู่ที่
Power off.
100 บาทบวกลบนะฮะส่วนในเครื่องของใครนะครับยังมีประกันอยู่นะครับสามารถที่จะส่งเคลมนะครับกับซินเน็กใกล้บ้านได้เลยนะครับแต่ถ้าหมดประกันแล้วนะครับหรือว่าร้านนะครับไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันนะครับก็สามารถซื้อแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะไว้ที่ใต้คลิปซื้อมาแล้วก็มาทำตามขั้นตอนที่ผมแสดงไว้เห็นนะรับรองครับเปลี่ยนง่ายๆนิดเดียวเองนะขอให้ต่อขั้วให้ถูกนะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับถ้าต่อผิดนะครับตอนชาร์จควันขึ้นครับเคยมาแล้วโอเคทดสอบนะฮะสามารถใช้งานได้ตามปกติครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมสวัสดีครับ
Power on. Bluetooth pairing. Power off.